ครับมื้อนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ก็เลยมาเที่ยวครับมื้อนี้วันหยุดเนาะสบายๆอากาศเย็นๆครับช่วงนี้ ครับภูกระแตครับพี่น้อง เป็นสะพานนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งแห่งใหม่นะครับ ผมแต่บ่แม่นแห่งใหม่ดอกเขาปรับปรุงนะครับ เพราะแต่เก่าข้ามไปบ่ได้เราต้องใช้แบบว่าใช้รถเนาะข้ามไปแต่ว่ามันค่าน้ำครับต้องนั่งเรือนั่งหยังข้ามไปทางพุ่นก็จะบ่ค่อยมีอั่นคนข้ามไปหลายนะครับ แต่ว่านี่เขามาเฮ็ดอั่นเป็นสะพานเนาะครับนี่ทางชาวบ้านเพิ่นมาเฮ็ดนะครับมีคนย่างข้ามไปส่วนมากก็สิย่างบ่ข้ามไปปานใดดอกก็สิย่างมาถ่ายรูปถ่ายหยังชมบรรยากาศกลางน้ำนี่แหละพี่น้องโอ้ยมื้อนี้อากาศดีๆอากาศเย็นๆสบายๆครับพูดเขาพามากินข้าวปลาครับก็หลายๆครับพี่น้องครับ นะครับฟังทางพุ่น ฟังทางพุ่นก็มากินข้าวปลามาถ่ายรูปถ่ายหยังมาหาปอกหาปลานะครับมื้อนี้อากาศก็บ่ร้อนเนาะยามมื้อแลงครับสี่โมงห้าโมงครับลมว่อยๆโอ้ก็หลายเติบอยู่เด้พี่น้องบรรยากาศบ่แม่นทะเลพุ่นน่ะเนาะ มันทะเลอีสานเฮาพุ่นล่ะครับ สิรินธรนะครับอ่างเก็บน้ำสิรินธรนะครับพี่น้องก็เลยเอาบรรยากาศมาชมนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านค้าร้านขายนะครับ ตำหอกมาหุงน้ำบอกน้ำเย็นนะครับห้องน้ำมันก็มีนะครับ ห้าบาทนะครับค่าเขาเนาะพี่น้องพอได้ เอ่อ ปลดทุกข์แก้ขัดผู้ใดปวดเหนียวนะครับนี่ร้านค้าเพิ่นก็มาขายนะครับ พี่น้องขายอาหารก็อาหาร ลมไม่ไหวเด้อครับ อู้พุ่นครับลมไม่ไหวเลยแต่ก็มีเรือให้คนนั่งอยู่เด้พี่น้องนะนะตรงนี้จะมีเรือข้ามฟาก พู้นเข้ามาถ่ายรูปครับโอ้พู้นพู้นทางพู้นก็หลายๆบรรยากาศเอ่อเย็นๆมื้อนี้ อากาศกำลังดีๆนะครับบ่ค่อยร้อนปานใดลม หน่อยก็มาหลายอยู่ตั่วล่ะหม้องจอดรถก็กว้างขวางเนาะครับหม้องจอดรถนี่ครับนี่ กว้างขวางดีครับ ตรงนั้นจะเป็นทางเข้าเนาะครับ พู้นไผล่ะพู้นน่ะพู้น ไปบ่เอิ้นเด้พู้น มาเที่ยวมีพู้น พู้นไผน้อบาดนี้น้อโอ้ผู้สาวตัวนั้นโอ้ยผู้สาวเจ้าของตัวนั้นมันบ่ได้ท่าเดะมื้อนี้ท่าแหน่ท่าแหน่โอ้ระวังตกตัวนั้นโอ้พู้น บ่ท่าเลยผู้สาวผู้สาวเจ้าของตัวนั้น อย่าว่าผู้สาวเก่าเดะถูกบ้องหูหัวแตกเดะ หัวแตกเกือบหัวแตกลืมจ่ายน้ำประปาค่าน้ำประปาครับ ใครอยู่เพิ่นยังปรานีอยู่เพิ่นเอาพระธาตุเนาะตีหัว บ่ได้เอาแนวแข็งๆถ้าแม่นสากกะเบือคือว่าน่ะหัวแตกแล้วพี่น้องปานนี้บ่ได้ย่างมารีวิวปานนี้ดอกพี่น้องโอ้ลมว่อยๆเด้อลองขึ้นไปเบิ่งก่อนครับ